ตอนนี้ได้ก็ได้ยินเสียงหมา เห่าเสียงดังผิดปกตินะครับ เหมือนจะเจออะไรสักอย่างนะครับปกติเห่าคนไม่ได้เห่าแบบนี้นะครับ เหมือนก็เจอ งู งูอะไรครับก็ไม่ทราบ ดูก่อนนะครับแพนด้านะครับ
โอ้งูเขียว
โอ้งูอะไรแม่
งูเขียวมันกัดละมั้งนั่น
งูอะไร
งูเขียวงูเขียว
โอ้เราก็นึกว่างูเห่านะครับ
งูเห่ามันตัว
โอ
อย่าไป้นั่นมันอย่าไปนั่น สงสัยมันกัดละมั้งเนี่ย
ที่แท้เป็นงูเขียวหางไหมนะครับแพนด้าแม่เพิ่งเห็นใช่ครับแม่ แพนด้าเป็นไงลูกมาดูดิ
มันฟัดแล้วเนี่ย
โอ้ยแท้เป็นแพนด้ากัดนะครับกัดตายเลยงูเขียวตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้เราก็นึกว่ามันเห่าอะไรเราไม่รู้นะครับไม่รู้มาก่อนมันเลยนะครับ โอ้โห โอ้ พอแล้วพอแล้วไปแล้วพอแล้วแค่นี้รู้แล้วไป เอาเอา ก็รู้แล้วนะครับอ่าแพนด้าเห่าอะไรหมานะครับ ถ้าเห่าแปลกๆก็จะเป็นเสียงงู แต่ว่าถ้าเห่าคนเห่าอะไรก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับหมาสัญญาณหมา แปลกๆนะครับอ่ะ อันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วแพนด้า อันนี้ก็โอ้โหแค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับตายแล้ว